ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับน้องแก้มพิศราด้วยค่ะ
เดี๋ยวให้น้อง
ขอบคุณกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
เก็บมาลัยก่อนนะคะ
สา
เดี๋ยวให้น้องเก็บมาลัยก่อนนะคะ
ร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ และขอบคุณทางค่ายแบมบูบีด้วยนะคะที่นำพานักร้องสาวที่น่ารักคนนี้มาให้เราได้ชมกันสดๆ
เอฟ ซี จะลุม
ขอบคุณนะคะ แดดตอนเช้าที่ส่งมา ที่บนมองมีรอยน้ำตา ฉันอยากจะรู้ว่าใจเธอนั้นคิด
เดี๋ยวให้น้องเก็บมาลัยก่อนนะคะ
หากฉันวันที่ไม่ได้มา อยากเป็นวันที่เธอซื้อ จะกลับได้ไหมเมื่อใจคิดถึงแต่ภาพเธอ และจะภาพดีๆวันวันที่สร้างและจะภาพที่เราเคยอยู่ด้วยกัน น้ำตาของฉันไม่อาจหยุดลงได้สักที และจะภาพที่เธอหลับตาใกล้ๆ
วันนี้น้องหน้าใสมากเลย
จบแล้วทุกเรื่องทุกภาพที่มีไม่หวนมา เมื่อเย็นมาทุกทุกวัน เวลาจะโทร หา
แม่แม่ยังอยู่ไหมเน็ตหนูค้าง อ๋ออ่ะมาละมาละ เมื่อกี้รูปน้องอั้นค้างไปนิดนึง แม่อังสวัสดีครับแม่อังสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
พ่อต่ายสวัสดีครับ หนูอั้นยิ้มให้กล้องแล้วเนาะเมื่อกี้สวัสดีพ่อต่ายแต่หนูอั้นหันมายิ้มให้กล้องละ น้องน่ารักมากอ่ะ เอฟ ซี รอเต็มเลยค่ะ ข้าง ข้างรถแคบมากอะนะคะ ไม่เป็นไรแม่
อย่าคุยนะคะถ่ายรูปอย่างเดียวพี่น้องมีงานเช้านะคะ ไม่คุยนะคะ
ไม่
นี่ครับนี่ครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับ
ระวังรถนะคะ แม่ค่ะระวังรถมาค่ะ ระวังรถ เดินหลังหลังเลยนะคะ ไม่ได้
โอเคไม่ก็เห็น เขาบอกว่าแม่จุ๋งแม่จุ๋ง ไม่
นี่ให้เป็นนี่ถ่ายนี่ ไม่ได้เร็ว
มันจะได้เร็วนะ
รถเข้าไปทางไม่ได้
รถตู้กำลังจะถอยขอขอรถตู้ถอยก่อนนะ
รถตู้ถอยหน่อยรถตู้ถอยรถตู้ถอยวางรถนะคะ วางรถเขาบอกรถตู้ถอย
เอารถตู้ถอยไหม
แล้วเราตอบที่ไหน เขาบอกว่ารถตู้เขาจะออก
ยายถ่ายรูปยัง เนี่ยยืนต่อยายดอยเนี่ย
เฮงเฮงปังๆนะครับ ไม่จนไม่เจ็บนะครับ ใช่ไหม
เอฟซีใหม่เหรอคะ <laughs> เอฟซีใหม่มาถ่าย เขาเป็นมารยาท ไม่ได้ออกไม่ได้โน้นเลย อายาตผอมลงไหมบวช บวชยี่สิบวันแล้ว ยิ้มแดนเซอร์พรุ่งนี้เดินไม่ไหว <laughs> วันนี้เต้นหลายเพลง
ถ่ายรูปไหมคะใช่ค่ะ
รีบเลยค่ะน้องออก
มาได้